สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพบเภสัชกรนะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม 2566 พบกันกับผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนศักดิ์ เทียกทองก็กลับมารับหน้าที่ดำเนินรายการอีกครั้งหนึ่งนะ พบกันในช่วงเย็นๆวันศุกร์แบบนี้เวลาประมาณ 18:30 น.ถึง 19 น.นะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนนะช่องทางการติดต่อกับรายการของเรานะเหมือนเดิมก็คือทางโทรศัพท์เบอร์ 059611124 ทางเว็บไซต์ก็เข้าไปที่ www.nuradio.nu.ac.th หรือว่าจะเป็นทาง Facebook คุณผู้ฟังเข้าไป search หาสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะช่องทางในการติดต่อก็จะมีหลากหลายนะสะดวกช่องทางไหนคุณผู้ฟังก็สามารถติดต่อกับรายการของเรากันได้ คุณผู้ฟังหลายๆท่านก็น่าจะทราบกันดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาตินะก็เป็นวันที่ลูกๆจะแสดงความรักความกตัญญูต่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะพาคุณแม่ไปท่องเที่ยวที่ต่างๆไปทานอาหารที่คุณแม่ชอบหรือว่าช่วยคุณแม่ทำงานต่างๆนะ เชื่อว่าลูกๆหลายคนเนี่ยก็คงมีการมอบดอกมะลิให้กับคุณแม่ในวันแม่นี้ด้วย ซึ่งการมอบดอกมะลิก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่คนไทยเราเนี่ยปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนานแล้วก็ดอกมะลิก็เป็นดอกไม้ที่หลายๆคนก็จะรู้จักกันดีว่าเป็นดอกไม้ที่มีความหอมเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ใช้เป็นสัญลักษณ์ในหลายๆโอกาส รวมไปถึงเรื่องของความรักระหว่างแม่กับลูกด้วย สาเหตุที่เราใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ก็เพราะว่ามีความหมายถึงความรักที่บริสุทธิ์ของแม่ที่มีให้กับลูกๆอย่างไม่มีวันที่จะเสื่อมคลายลงไปได้เช่นเดียวกับความหอมของดอกมะลิที่มีกลิ่นหอมที่ยาวนานซึ่งดอกมะลิก็จะออกดอกตลอดทั้งปี นอกจากการที่ลูกนำดอกมะลิมามอบให้กับแม่แล้วก็ยังมีความนิยมที่จะนำดอกมะลิเนี่ยมาร้อยเป็นพวงมาลัยไว้บูชาพระหรือว่านำมามอบให้กับแม่ในวันแม่นี้ด้วย พวงมาลัยดอกมะลิก็เลยเปรียบเหมือนการบูชาพระคุณของคุณแม่ที่มีต่อลูกๆนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยดอกมะลิก็จะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะแต่ละพันธุ์ก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ในประเทศไทยของเราก็จะมีทั้งมะลิที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองและก็เป็นพันธุ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ สีของกลีบดอกมะลิก็จะมีทั้งสีขาวและก็มีสีเหลืองด้วยในบางพันธุ์ บางสายพันธุ์ก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็บางสายพันธุ์เนี่ยก็อาจจะไม่มีกลิ่นก็ได้ ส่วนมากดอกมะลิที่เจอในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะไม้พุ่มนะขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง ก้านใบก็จะมีลักษณะสั้นนะปลายใบมีลักษณะแหลมส่วนดอกมะลิเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นช่อนะออกดอกตามซอกใบหรือว่าปลายกิ่ง จะมีทั้งแบบกลีบดอกที่ซ้อนกันที่เราเรียกว่ามะลิซ้อน แล้วก็แบบกลีบดอกไม้ที่ไม่ซ้อนกันที่เรียกว่ามะลิลาซึ่งมะลิทั้งสองชนิดเนี่ยก็จะมีสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอมที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกลิ่นกันแล้วเนี่ยดอกมะลิลาเนี่ยก็จะมีความหอมกว่าดอกมะลิซ้อน ช่วงนี้เรามาฟังถึงสรรพคุณของมะลิกันว่ามีอะไรบ้าง นอกจากความหอมของมะลิแล้วก็การเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของวันแม่แล้วทุกส่วนของมะลิก็ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นสมุนไพรในการบรรเทาอาการต่างๆในตำรายาของไทยเขาก็จะบอกไว้ว่าดอกมะลิเนี่ยจัดเป็นยารสหอมเย็นแล้วก็มีการนำส่วนต่างๆนอกเหนือจากนั้นไม่ว่าจะเป็นรากเป็นใบมาใช้ในการปรุงยาด้วยซึ่งก็จะให้สรรพคุณหลากหลายอย่างเช่นช่วยในการบำรุงหัวใจนะลดอาการอ่อนเพลียแล้วก็เรื่องของการแก้ร้อนในกระหายน้ำรวมไปถึงเรื่องของอาการปวดท้องด้วย นอกจากนั้นกลิ่นของดอกมะลิเนี่ยก็ยังช่วยกระตุ้นระบบประสาทสำหรับคนที่มีภาวะอ่อนเพลียยังช่วยปรับอารมณ์แล้วก็บรรเทาอาการปวดศีรษะในคนที่มีความเครียดได้ด้วย สำหรับสรรพคุณทางยาของมะลิเนี่ยถ้าจะแยกเป็นส่วนๆก็จะพบว่ามีหลายส่วนที่นำมาใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างหลากหลาย ถ้าเป็นรากของมะลิเนี่ยก็จะช่วยในการบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะบรรเทาอาการเคล็ดขัดยอก นอกจากนี้ก็ยังมีการเอาไปบรรเทาเรื่องของอาการเลือดออกตามไรฟันแล้วก็ช่วยรักษาอาการอักเสบได้ ส่วนใบของมะลิเราก็จะนำไปใช้ในการรักษาอาการปวดท้องแน่นท้องและก็ท้องเสีย และถ้านำใบเอาไปตำแล้วก็ละลายในน้ำปูนใสก็จะใช้ในการรักษาแผลฟกช้ำจะทำให้แผลหายเร็วขึ้นด้วย สำหรับตัวดอกมะลิเราก็เอาไปใช้ในการรักษาอาการเช่นโรคบิดนะอาการปวดท้องถ้านำดอกมะลิไปตำให้ละเอียดและพอกที่ขมับก็จะแก้อาการปวดหัวได้นอกจากนั้นยังเอาไปรักษาอาการแผลพุพองนะแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยรวมไปถึงเอาไปทำเป็นยาบำรุงหัวใจได้อีก สำหรับภูมิปัญญาโบราณของไทยเราก็มีการนำดอกมะลิมาใช้ประโยชน์ในหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ที่เห็นกันโดยทั่วไปก็จะมีการเอาดอกมะลิเนี่ยไปลอยน้ำซึ่งนอกจากจะเพิ่มความหอมของน้ำดื่มแล้วก็ยังช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้นะเพิ่มความสดชื่นแล้วก็บำรุงหัวใจได้ การนำดอกมะลิมาลอยน้ำเนี่ยก็มีการแนะนำว่าสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการนำดอกมะลิมาลอยน้ำดื่มทั่วๆไป หรือเอาไปลอยในอาหารไทย เช่นพวกข้าวแช่นะ หรือว่าจะเอาดอกที่แห้งแล้วเนี่ยมาต้มน้ำร้อน แล้วก็ดื่มทำเป็นยาหอมก็ได้ นอกจากนั้นดอกมะลิก็ยังถูกเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำของหวานด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกลอดช่องนะวุ้นกะทิหรือว่ารวมไปถึงพวกขนมเชื่อมน้ำตาลต่างๆเพราะว่าดอกมะลิเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมของของหวานแล้วก็ยังมีฤทธิ์เย็นก็เลยเหมาะแก่การรับประทานตบท้ายอาหารคาวก็จะช่วยเพิ่มความสดชื่นของผู้ที่บริโภคได้ นอกจากนั้นแล้วกลิ่นของดอกมะลิก็ยังมีฤทธิ์ในการช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทและปัจจุบันก็มีการผลิตน้ำมันหอมระเหยที่สกัดออกมาจากดอกมะลิเอามาใช้เป็นส่วนผสมในการทำเครื่องสำอางนะฮะรวมไปถึงเรื่องของน้ำมันสำหรับนวดผ่อนคลายด้วยซึ่งจะช่วยในการบำรุงผิวที่แห้งและก็แพ้ง่ายและก็ช่วยให้ผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วย คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนศักดิ์ เทียกทองที่คลื่น FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน ช่วงสุดท้ายรายการของเราก็จะนำคุณผู้ฟังไปรับทราบเกี่ยวกับข้อควรระวังในการใช้มะลิเนี่ยว่าจะมีอะไรกันบ้าง ถึงแม้ว่าดอกมะลิจะมีสรรพคุณและก็ประโยชน์มากมายและปกติในการบริโภคและการใช้มะลิเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัย แต่ยังไงก็แล้วแต่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันชัดเจนนะว่าการใช้มะลิ เพื่อเป็นยาเนี่ยจะปลอดภัยต่อร่างกายมากน้อยขนาดไหน บางคนที่มีการใช้ดอกมะลิก็อาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้ทำให้เกิดอาการระคายเคืองบริเวณผิวหนังถ้าได้รับในปริมาณที่มากหรือว่าบ่อยเกินไป กลิ่นของดอกมะลิก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดหัว ในคนบางคนได้โดยเฉพาะคนที่มีอาการปวดหัวไมเกรนชนิดที่รุนแรง และในปัจจุบันเนี่ยการปลูกมะลิเนี่ยทำในหลายๆที่ก็เลยมีการนำสารเคมีมาใช้ในการดูแลต้นมะลิอย่างเช่นใช้พวกยาฆ่าแมลงหรือว่าปุ๋ยเคมีเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณผู้ฟังจะนำมะลิไปใช้ในรูปแบบกินหรือว่าสูดดมก็อาจจะทำให้สารพิษต่างๆเข้าไปสะสมอยู่ในร่างกายแล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ รวมไปถึงเรื่องของการซื้อมะลิจากตลาดก็อาจจะมีการปนเปื้อนของสารเคมีซึ่งในบางครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถล้างออกให้หมดไปได้ เพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจแล้วก็ประโยชน์สูงสุดในการใช้คุณผู้ฟังก็ควรจะใช้มะลิที่ปลูกด้วยตัวเองหรือว่านำมาจากแหล่งเพาะปลูกที่มั่นใจได้ว่าไม่มีสารเคมีเจือปนก็จะดีที่สุดนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อสงสัยหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยาชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาแผนโบราณ หรือว่ายาแผนปัจจุบันก็แล้วแต่นะรวมไปถึงเรื่องของสมุนไพรแล้วก็อาหารเสริมด้วย สามารถติดต่อสอบถามมายังรายการของเราได้ในทุกๆช่องทาง ทั้งทางโทรศัพท์นะเบอร์ติดต่อของทางสถานีก็คือ 055-961-124 หรือว่าคุณผู้ฟังสะดวกทาง Facebook ก็ส่งข้อความมาที่ Facebook ของสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร สะดวกช่องทางไหนสามารถติดต่อกันได้ในทุกๆช่องทาง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้ากับรายการพบเภสัชกรที่คลื่น FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ